Yeah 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 ผู้ชายล่ำ เฮ้ย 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 อย่าแย้มกับกู ขอโทษครับโอ้ย Can you feel Can you feel me เหี้ยอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย ใช่แล้วครับผมเกมเดียวกับการออกกำลังกายคือ Giga Man เหมือน Giga Man ไหมไอ้เหี้ย เฮ้ย อีตกใจหมด Giga Man สัปดาห์แรกนี่คือสัปดาห์แรกที่ฉันได้เข้าไปที่ยิม และนี่คือเกมยิมหรือว่าคุก โอเคก็คือ Gym or Jail โอเคละครับผมเรื่องราวในเกมนี้คือผมจะมาเล่นกล้ามในสถานที่แห่งนี้นั่นเองแต่ทำไมมันมีขอบข้างบนข้างล่างวะเนี่ยผมไม่ชอบเลยวะดูนี่สิอะไรเนี่ยสแกน Yeah ต้องมีพลังหน่อยเว้ยจะออกกำลังกายทั้งที Security Room ไม่มีใครอยู่เหรอ ประตูนี้มันดูเหมือนจะร็อกอะโอเคโอเค นี่คือทางเดินหลักครับโอเค เดินเข้าไปดีกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ยรูปภาพศิลปะกิกเกแมน เท้าและนี่คือคอ อันแก่งกล้า นี่อะไรเนี่ย ห้องแรกคืออะไร วาเฮา ดูสิ คำเตือนน้ำนี่ร้อนมากโอเคเรายังไม่น่าจะมาตรงนี้นะครับผม ลองไปดูแต่ละห้องซินี้อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเหมือนกัน แย่แย่นี่ก็ห้องยิม แต่ใครมันทำหาอะไรอยู่เนี่ย What What โอเคผมขอสำรวจก่อนอุ้ยคิกาแมนโอ้โหเย้ พี่อะไรนะไอ้ดอกผมเลย และนี่คือห้องน้ำ สวัสดีครับลุง ผมมาแวะเวียนแถวๆนี้หน่อยนะ โอเคผมไม่กลัวละ โอเคผมคิดว่าผมกลับไปออกกำลังกายดีกว่า โอเค เสียงอันเมามัน หรือว่าเสียงห่าแล้วเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่ โอเคเพื่อน โอเคขอให้สนุกแล้วกันล่ะนะไม่กลัวแล้ว ยกดัมเบลดีกว่าอ๋อมาเล่นท่านี้ท่าหาเลยไม่รู้เหมือนกัน Yeah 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 Yeah
เอ้ยแข็งแรงมากเลย
เก็บก่อน ตึงมือจริงๆ ส่องกระจกดิส่องกระจกดิเป็นไงบ้าง โอ้เย่อู้ อู้ นี่กูเป็นอย่างงี้วะเนี่ยพอแล้ววันนี้กลับบ้านก่อนดีกว่าแม่งเอ้ยเหนื่อยชิบหายเลยยังอ้วนอยู่เลยแหม โอเค เฮียมึงวิ่งอะไรของมึงวะ ฮะ มึงวิ่งอะไรของมึงวะ วันนี้พอแล้วโคตรตึงมือเลยโอ้โห นี่คือสัปดาห์ที่2แม่งเอ้ยอะไรไม่รู้อ่านบ่ทัน สวัสดีเราเจอกันอีกครั้งนะตู้ Yeah เรียบร้อย ทำไมเล่นเกมนี้ดูมีพลังจังโอเคไปที่คอริดอร์นะครับผม เฮ้ย แอบดูอะไรผมมันก็คนอ้วนๆที่มาออกกำลังกายเอง ชิบหายแล้วไอ้คนที่จะมาขายคอร์สแน่เลยขายคอร์สออกกำลังกายไม่ นี่มึงไม่พักเลยเหรอ โอเคลุงก็ไม่พัก ขอให้โชคดีแล้วกัน ขอให้หัวใจนายทำงานดีนะ แบบดีเกินไปอ่ะ ดีเกินไปจนมึงดองได้ตอนนี้เรามาเล่นท่าอื่นนะครับน่าจะเล่นอก เมื่อวานเล่นแขน ขี้แตก กูขี้แตกกูขี้แตกจริงๆด้วย ไม่มีใครได้กินตุตุใช่ไหม โอเคทุกอย่างปกติ แต่ตูดกูรู้สึกเปียกๆเว้ย เฮ้ยมาเล่นขามั่งวันนี้ มาปั่น yes สุดขีด สุดขีด อ้าวอ้าว โอ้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 โคตรแรง เอาละดูว่ามันพังเรียบร้อยแล้วนะ พังเลยแม่งกูเล่นหาแล้วเนี่ยโอเคเรามาวิ่งลู่วิ่งมั่ง มาจัดไป วิ่ง บวกแบบ เอ้ย อุ้ย วู้ เชี่ยผู้ชายล่ำ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อย่าแย้มกับกูอย่ามาแย้มกับกูนะ อย่ามาแย้มกับกู กูจะวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม ปิ๊บปิ๊บปิ๊บไม่ได้ครับผม โอเคยืนดีกว่า อู้ ฉันไปถ่ายรูปของฉันหน่อยดีกว่าตอนนี้น่ะ โอเค เดี๋ยวดูกิกะแมนก่อนนี่กิกะแมน ใครไม่รู้จักนะครับก็น่าจะเป็นคนแบบกล้ามล่ำๆโอเคก็ผมก็รู้ประมาณนั้นแหละ แบบเกี่ยวกับแบบกล้ามล่ำๆออกกำลังกายแบบกล้ามเท่ๆหรือว่ามีกันลึกซึ้งกว่านี้ คอมเมนต์ได้ครับผม โอเค ถ่ายหน่อย โอ้โห
Nice.
Yeah yeah Can you feel Can you feel my heart ไอ้เหี้ยรู้ไหมผมแม่งฟังเพลงนี้อยู่ด้วยไอ้สัสแม่งอินที่บ่ายเลยโอ้ยฉันรู้สึกหิวแล้วจะต้องไปกินอะไรสักอย่างแล้ว โอเค ทำไมหน้ากูเหมือนมึงเลยเพื่อนฮะ โอเค หวังว่ากูไม่ได้วิ่งออกกำลังกายจนหลอนนะ โอเค ไปกันดีกว่าครับผม Where are you going, kid? อะไรวะเนี่ยเฮ้ย ผมจะไปกินสักหน่อย ผมว่าคุณไม่น่าจะพูดอะไรกับผมนะผมน่าจะหลอนไปเอง มองอะไร ไปแล้วไปแล้ว เฮียมันจะมาขายคอร์สแน่เลย ไม่ต้องออกกำลังกายเองได้เว้ย ซูชิพิซซ่าไอศกรีมของหวานแล้วก็มีเนื้อโปรตีนโอ้ตาโก้ทาโก้ หวานปากอะ yes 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 ขอพิซซ่าดึง เยี่ยมเลย หวานปากกูเนี่ยแหละซูชิ โอ้ซูชิร้านนี้ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่วะ โอเคกินสักหน่อยแล้วกัน โอเคกิน ทำ อุ๊ย อะไรเนี่ยอะไร มาทำอะไรครับ ทำไมมุ่งหน้ามาทางนี้ล่ะ อ่ะฮะ ว่าไงทำไมมีชายแปลกหน้ากำลังเสนอสารเสพติดคุณจะเอามันไหมล่ะคุณจะใช้มันไหม ผมปฏิเสธไปละกันนะเพราะตอนนี้กูล่ำแล้วไงล่ะ Can you feel? ผมไม่อยากจะเล่นเยอะในเรื่องติดลิขสิทธิ์โอเคไม่ปฏิเสธ ไปเลยอย่ามาเสนอสารเสพติดให้กูกูล่ะ แมนเว้ย boy อะไรถ้าไกลไม่ get นะครับผมแมนก็คือแบบผู้ชายเป็นแมน boy คือเด็กหนุ่มแค่ยืนขึ้นสักหน่อย อิ่มมากเลยต้องกลับบ้านแล้วตอนนี้โอเค แต่นี่ผมกำลังจดจ่อไปทางขวามือผม ทำอะไรอ่ะเพื่อน ฉันเห็นนายค้ำตรงนี้ที่หลายวันแล้วนะโอเคไปดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมหลอนจนล่ำ หรือว่าอะไร ผมอาจจะหลอนจนล่ำก็ได้ แบบ ไอ้เหี้ยออกกำลังกายจนหลอนอะไอ้เหี้ยเครื่องพังโอ้โหล็อบบี้ ไปดีกว่าครับ ไม่มีอะไรสอดส่องผมใช่ไหม โอเคกูกลับละไม่ลองไปดูที่ security ไม่ว่าจะ น่า โอเค กลับบ้านกันดีกว่าครับ สัปดาห์ที่3ฉันเกลียด เมื่อมันไม่ร้อนพอ ก็ยังโหดเหมือนเดิมออกกำลังกายเหมือนเดิม อู้เปลี่ยนท่าแล้วเหรอคุณลุงหาย โอเค ผมใส่หูฟังผิดด้านก็ว่าทำไมเสียงมันมาแปลกๆนี่ดู มันเล่นมันเล่นแกวิ่งหน่อยละกันวันนี้มา เตรียมตีให้พร้อมเลย let's go เดินสักนิด จิตแจ่มใสอุ้ยแขนกูกลวงแล้ววะเนี่ยที่จริงแล้วแขนกูกลวง โอ้ย หุย เอาว่าว่าไงคอมึงปกติหรือเปล่าเพื่อนคอมึงปกติหรือเปล่าฮะ มึงมองเลยกู ว่าคอไม่ปกตินั่นแหละ ไอ้คนที่จะไปอาบน้ำสักหน่อย มองอะไร วิ่งไปดิวิ่งไป จะมาขายค้อนอย่างเดียวเลย แค่ไปเข้าห้องน้ำหน่อยไปอาบน้ำหน่อยแล้วกันให้สดชื่น แค่ คุณลุงหายไปแล้วสวัสดีครับคุณลุง คุยได้เอ้ยคุณทำงานได้ดีมากเลยทำต่อไปนะครับลุง โอเคมีคนอาบน้ำอยู่ด้วย ผมไม่คุยอะไรกับมันได้ไหม ดูหน้าหน่อย โอเค อาบน้ำด้วยกันดีกว่าครับ อาบน้ำสักหน่อยชำระร่างกายทำให้ร่างกายสดชื่น โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไปเช็คสักหน่อยสิอะไรเฮ้ย อะไร เฮ้ย มาทำอะไรอ่ะ อู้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 มันหายทำไมกูจะอาบน้ำโอเค เหมือนว่าน้ำนี่จะร้อนไม่พอนะเนี่ย ฉันไปที่ นั่นแหละ ไปที่ห้องปรับนะครับผม ไปปรับให้มันร้อนสักหน่อย โอเคผมรู้สึกว่ามันตามติดผมตลอดเลย กิกกะแมน ห้องนี้แหละครับ ห้องควบคุมความร้อน โอเค เฮ้ย เอาให้สุดไปเลย เอาให้สุดไปเลย ร่างกายกำยำมากครับแม่งหลุดเกณฑ์ไปเลยหมุนหลุดเกณฑ์เลยแม่งโอเค ไป ขอโทษโอ้โหดูลูกกระต่ายข้างล่างดิ ขอโทษครับ กูทำมันร้อนเกินไปเฮ้ยอะไรเฮ้ย ชิบหายแล้วต้องไปแล้วต้องไปจากที่นี่แล้วทำยังไงเนี่ยกูทำยังไงเนี่ย What ลง แล้วกูรอดได้ไง อุ้มไม่ นี่มึง ลื่นกล้วยดอง หลังจากกิก้าตายลงโดยการสไลด์กล้วย FBI ก็คิดขึ้นมาถึงคุณแล้วก็โทษว่าคุณเนี่ยฆ่า4คนในยิมนั้นซึ่ง คุณก็ได้เข้า คุก และนั่นก็คือ ยังไม่ทั้งหมดของเกมนี้ ตรงนี้แหละครับผมที่จะเป็นจุดเปลี่ยนของเรา ผมจะไปกินอาหาร เย้ อะไรอะ ลอยโอ้ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง ตอนนี้ตื่นมาที่ไหนเนี่ย ฮะ ตื่นมาที่ไหน หยิบมาได้ มาทำอะไรเนี่ย พังเหรอ เปิดเข้าไป นี่มันที่ไหนกัน นี่มันไม่ใช่ยิมแล้ว นี่มันคือ security ในยิมนี่นะโอเคไปแล้วต้องหนีจากที่นี่แล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เลยกุญแจเอาไป โอ้ Jesus โอ้อะไรเนี่ยอุ๊ยผมมีขวาน ผมมีขวาน โอ้อย่าเลยกิกะแมน ฮะ What the fuck What the fuck เฮ้ยหลังกูหลังกู เฮ้ยหลังกูเลยหลังกูเลย โอ้ไม่เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโอ้ โหย เออ โอ้ยเหนื่อยเลย แล้วทางนี้คืออะไร โอ้ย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 มึงเยี่ยไม่น่ามาทางนั้นเลย ผมต้องรีบไปแล้วครับ มีอะไรที่ต้องฟันเยอะด้วย ไปเลยกู speed แล้วไม่สนใจมึงแล้ว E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  Let's go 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 โอ้ยโคตรเยอะ โอเควิ่ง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 ไปอย่างเดียวเจออะไรเริ่มเหนื่อยแล้วเชียวโอ้ยชิบหายแล้วหันไปทางขวามีอะไรมีรูคานเข้าไป มันตามมาไหม เอากูไปทางไหนทางนี้ <coughs> โอเคต้องหนีต้องหนีต้องหนีจากที่นี่ ตรงนี้อะไรเนี่ย ไม่ได้กาแล้วไม่ได้กาแล้ว โอ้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  โอ้ เอ้ยเอ้ยกู อู้อู้กูตบมึงนะนี่นี่มึงโดนมึงโดน
FBI, open up!
คุณมีชีวิตรอดแต่ว่าน่าเสียดายนะ FBI ได้พังประตูเข้ามาและจับกุมคุณเพราะว่า มึงฆ่าปีศาจที่บริสุทธิ์ What FBI คุณเห็นมันบริสุทธิ์ได้ยังไง มันจะฆ่าผม ไอชิบหายไอชิบหาย เอาละครับผมนั่นก็คือทั้งหมดของเกมนี้ผมชอบเกมนี้ว่ะแม่งหนุกใครดูมาถึงตรงนี้ขอขอบคุณมากนะครับผมเพราะว่าเกมนี้กูเสียตังค์มานะ150 บาท เอาละครับผมใครชอบฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและผมหวังว่าจะเจอคุณในวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอคุณวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับ Can you feel Can you ผู้ชายล่ำผู้ชายล่ำ แมนเว้ย